ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาอุปกรณ์ช่างมาแนะนำให้ชมนะครับ หลายๆท่านที่เป็นช่างประจำบ้าน แล้วก็ช่างตัวจริงน่าจะพอมีติดบ้านบ้างนะครับ อาจจะพอมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ ตัวนี้ก็อยากจะเอามาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดขนาดมันก็คือเวอร์เนียคาลิเปอร์นั่นเองนะครับ นี่คือเวอร์เนียอย่างดีเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงเลยนะ ค่อนข้างคุ้มค่า ปกติก็มีเวอร์เนียพลาสติกใช้อยู่ง่ายๆ ก้อมแก้มนะครับ ตัวนี้ก็เลยมองหาเวอร์เนียที่เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูง ก็คิดอยู่ว่าจะซื้อแบบ manual ที่ต้องเลื่อน แล้วก็อ่านตัวเลขเองหรือเปล่านะครับ ก็ เลือกไปเลือกมาก็เลย ตัดสินใจเลือกเป็นแบบดิจิตอลมานะครับสำหรับการใช้งานเวอร์เนียคาลิเปอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเอาไว้วัดระยะแบบละเอียดนั่นเองนะครับ ในหน่วยเป็นนิ้วด้านบนและหุนนะครับ แล้วด้านล่างเป็นมิลลิเมตร แล้วก็ เป็นเซนติเมตรนะครับสำหรับการใช้งาน เขาจะมี จุดหมุนอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เอาไว้เลื่อน แล้วก็หมุนเพื่อให้กระชับแน่นแล้วไม่เลื่อนอีกต่อไปนะครับ ก็จะเลื่อนไม่ได้ แล้วก็คลายออกแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เอาไว้เลื่อนแบบละเอียดนะครับ ทำให้เราหมุนได้ง่ายขึ้น สำหรับปุ่มด้านบนเป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วยระหว่างนิ้วกับ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Set Zero ถ้าเกิดเราชิดเข้ามาทางซ้ายแบบนี้ชิดกันแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Set Zero เป็นการเริ่มต้นนะครับ reset ระยะนั่นเอง แล้วก็ปุ่มปิดเปิดปิดแล้วก็เปิด เขามีแบตเตอรี่มาให้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตอนใส่ก็ถอดได้ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ก็กดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ เขามีแบตเตอรี่แถมมาให้ในกล่องนะครับ เป็นแบตเตอรี่ LR44 1.5 โวลต์ alkaline นะครับ ส่วนการใช้งานก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ ง่ายๆเลยนะ ก็คือด้านบนเอาไว้วัดภายในแบบนี้นะครับ ผมซื้อท่อ 16 มิลมานะครับ ตัวนี้ก็วัดคร่าวๆประมาณนี้ให้เขารู้สึกตึงๆมือพอดีพอดีนะครับ เนื่องจากเป็นพลาสติกนะครับ ก็ได้ 16 มิลพอดีโดยประมาณนะครับ แล้วก็ในการวัดด้านล่างนะครับ ก็คือเราวัดด้านนอกแบบนี้ แต่จริงๆ ด้านนอกจะไม่ใช่ 16 มิลแล้ว รวมความหนาด้วยนะครับ เราก็ใช้งานแบบนี้ในการวัดเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆ อยากให้เห็นการใช้งานเวอร์เนียคาลิเปอร์ตัวนี้นะครับ สามารถวัดความยาวได้ทั้งหมดด้านบนเนี่ยเป็นนิ้วกับหุนได้ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ความยาวสูงสุด 15 เซน 150 มิลลิเมตร เขียนไว้ว่า Standard Hardened ด้วยนะครับ ก็ ลองดูชัดๆ ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ โอ้โห ดีมาก น่าจะไม่เป็นสนิมนะ ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนตรงนี้ติดกันรอยมาให้ด้วย ตัวเครื่องตรงนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังตัวนี้เหมือน มีการ พ่นทรายเป็นลักษณะของหยาบๆนิดหน่อยเพื่อให้เห็นตัวหนังสือชัด แล้วก็ด้านข้างเป็นมันเงา นะครับ แบบนี้นะ โอ้สวยดี น้ำหนักได้ดูดีนะครับ เหมาะกับมือโปรมากเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนแบตเตอรี่เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยคร่าวๆไว้ให้ในการเปรียบเทียบนะครับ เขาจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ด้วย ใส่น็อตมาให้ ตรงนี้หมุนออกไม่ได้นะครับ ใส่มาเพื่อที่จะให้เวลาที่เราเลื่อนแบบนี้มา ลองดูนะครับ เขาจะสุดตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะ สุด เขาจะไม่ไปไหนนะครับ ออกไม่ได้ หลังจากนั้นก็ เราก็กด ตรงนี้หมุนออกนิดนึงนะครับ ตกร่อง นี่นะ จะมีการลงร่องพอดี เพื่อกันไม่ให้เขาเลื่อนกลับนะครับ ลองดู เลื่อนมาสุดปุ๊บ นี่นะ สุดแล้ว เลื่อนกลับได้ วัดใหม่นะครับ เราก็วัดใหม่ ค่อนข้างตรงแม่นยำมากเลยนะครับสำหรับคู่มือเขาจริงๆเขามีเขียนวิธีวัดแบบอื่นมาให้ด้วยนะครับ มีทั้งหมดน่าจะ 5 แบบ A B C D E นะครับ ลองดูในคู่มือได้ แต่ว่าปกติแล้วก็วัดแค่ 2 แบบที่ผมแนะนำไปง่ายๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ maintenance ให้เก็บในที่แห้งก็เท่านั้นเองหลักการง่ายๆของการเก็บสแตนเลสนะครับ แบตเตอรี่ replacement ก็ใส่ได้เอง แล้วก็กรณีที่มีการแจ้งเตือนมี low battery แล้วก็มี system log นะครับ ว่าต้องทำยังไงแก้ยังไงบ้างนะครับ สำหรับเครื่องนี้ความแม่นยำอยู่ที่บวกลบ 0.02 มิลลิเมตรนะครับ โอ้ ถือว่าค่อนข้างละเอียดมากนะครับ แล้วก็ดูดีทีเดียว ที่สำคัญผมชอบน้ำหนักได้ที่ดีมาก แล้วก็แม่นยำพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้เวอร์ชั่นที่เป็นพลาสติก ก็แบบงูปลาก้องแก๊งนะครับ ซื้อมาราคาหลักประมาณ 30-40 บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ 200 กว่าบาทนะ ผมก็เลยเอามาแนะนำเผื่อหลายๆคนจะมองหาอยู่แล้วก็มีติดบ้านนะครับ เขาให้กล่องมาด้วย ตัวนี้ซื้อมาใช้เองนะ เขาให้กล่องมาอย่างดีเลย เป็นกล่องสีดำที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ถ้าลองค้นหาในร้านซื้อขายออนไลน์จะเห็นเยอะมาก ผมเลือกอยู่ ผมลองเปรียบเทียบอยู่ว่าเป็นร้านไหนดี ผมซื้อมาเองถูกด้วย แล้วก็ได้สินค้า ของที่มีคุณภาพแบบนี้มาเหมือนร้านอื่นเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เป็นสเตนเลสด้วยแต่ราคาถูกกว่า ผมก็เลยถือโอกาสเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมไว้เผื่อค้นหามาเจอ เผื่ออยากได้ ข้อมูลว่าเวอร์เนียรุ่นไหนดี เผื่อจะซื้อมาติดบ้านเอาไว้นะครับ ผม ซื้อมาเผื่อจะวัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อวันดีคืนดีอยากซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า อยากซื้อลวด อยากซื้อสปริงนะครับ ผมก็เอามานี่นะครับ สามารถวัดได้ประมาณนี้ ถ้ากดแน่นๆก็จะเป็น 0.99 นะครับ ถ้าเกิดว่าลองวัดใหม่ 0 ลองวัดอีกทีหนึ่ง 0.99 มิลลิเมตร น่าจะประมาณ 1 มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้นะ ลองวัดตรงอื่นบ้าง 0.99 นะครับ ประมาณ 0.99 ตีซะบวกลบ 1 ก็คือ 1 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลวดคลิปหนีบกระดาษ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าสนใจสินค้า ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นร้านที่ผมเลือกมาให้ ถูกสุดด้วย ถูกสุดในร้านซื้อขายออนไลน์เลยที่ผมเลือกมานะครับ ตอนแรกก็เล็งอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ถูกสุดนี่จะเป็นของปลอมหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะ ร้านนี้คนก็ซื้อเยอะนะครับ สามารถซื้อตอนที่มีโปรโมชั่นจะได้ราคาลดลงกว่านี้อีก เอาไว้ให้เด็กทำการบ้าน เอาไว้ให้ช่างประจำบ้านทำงานนะครับ แล้วก็เอาไว้วัด อะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นเกี่ยวกับช่างนะครับ แม่นยำพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไอที ประจำบ้านก็เห็นว่าสินค้าตัวนี้หลังจากที่ซื้อมาใช้เองแล้วรู้สึกโอเคดีชอบนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมถึงสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ จริงๆซื้อจากร้านไหนก็ได้ แต่ว่าผมซื้อมาจากร้านที่เลือกแล้วก็เลยเอามาไว้ให้เป็นทางเลือกนะครับ ลองกดดูใต้คลิปจะมีลิงก์ของร้านแปะอยู่นะครับ กดเข้าไปซื้อได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ